สวัสดีครับ ผมนัท Gadget DeeDee คลิปนี้ผมไม่ได้มาแกะกล่องหรือรีวิวการใช้งานอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ WITHINGS Core ผมเคยแกะกล่องรีวิวการใช้งานไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ WITHINGS Core เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดข้อมูลสุขภาพของผู้ใช้งานนะครับ ข้อมูลสุขภาพที่วัดได้ก็จะมี อี ซี จี ความดันโลหิตนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจหรือ heart rate แล้วก็สุดท้ายนะครับ วัดเสียงการเต้นของหัวใจนะครับ ข้อมูลที่วัดได้ด้วย WITHINGS Core นะครับ จะส่งผ่าน WiFi ไปยังแอปที่ชื่อว่า HealthMate นะครับ แอป HealthMate มีให้ดาวน์โหลดทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ ดังนั้นหมายความว่าเราสามารถใช้ WITHINGS Core นะครับ กับ Android และ iOS ได้ทั้งคู่นะครับ คราวนี้เข้าไปที่แอป HealthMate เลยนะครับ มีผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งนะครับ สนใจ WITHINGS Core ตัวนี้นะครับ ถามผมมาว่าหากเขาซื้อ WITHINGS Core มาใช้วัดข้อมูลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวนะครับ อย่างเช่นคุณพ่อ อย่างเช่นคุณแม่นะครับ ตัวเขาเองแล้วก็ลูกๆ สามารถที่จะวัดแล้วเก็บข้อมูลในโปรไฟล์หรือชื่อของสมาชิกครอบครัว แต่ละคนได้หรือไม่นะครับ คำตอบคือสามารถทำได้นะครับ วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเพิ่มสมาชิกในครอบครัวในแอป HealthMate ก่อนนะครับ เข้ามาที่แอป HealthMate เลยนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้ เสร็จแล้วไปที่คำว่า Profile นะครับ เลื่อนมาที่ด้านล่างสุดของหน้าจอนะครับ จะมีคำว่าครอบครัวหรือ Family เห็นคำว่าเพิ่มหรือ Add นะครับ เข้าไปที่ Add ได้เลยนะครับ ใส่ชื่อของสมาชิกในครอบครัวนะครับ สมมุติชื่อนาย B นะครับ แล้วก็มีนามสกุลคือ C นะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ถ้ามีนะครับ ใส่เพศเป็นเพศชายหรือเพศหญิงแล้วแต่นะครับ ใส่วันเกิด ใส่ส่วนสูงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ใส่น้ำหนัก สมมุติว่า ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ next ไปเรียบร้อยนะครับ เห็นนะครับ ตอนนี้สมาชิกครอบครัวผมชื่อ B ลงมาอยู่ในแอป HealthMate ในส่วนของ Family เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมสอนการเพิ่มชื่อสมาชิกครอบครัวในแอป HealthMate ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นการวัดแล้วเลือกชื่อที่เราต้องการจะลงข้อมูลที่วัดได้นะครับ WITHINGS Core รูปร่างก็จะเหมือนกับเครื่องวัดความดันโลหิตนะครับ ที่มีลักษณะเป็นปลอกแขน สามารถจะปั๊มลมเข้าไปเพื่อให้พองแล้วก็รัดกับต้นแขนของเราได้นะครับ วิธีการสวมใส่ก็ให้แท่ง ใส่ยากนิดนึงนะครับ ถ้ามีใครช่วยใส่ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ เราใส่ให้ตัวแท่งตรงนี้นะครับ อยู่หน้าแขนด้านบนนะครับ แล้วให้ตัวส่วนนี้นะครับ ตัวนี้คือ Digital Stethoscope สำหรับวัดเสียงการเต้นของหัวใจนะครับ ให้อยู่ด้านในแล้วก็เอามาแนบบริเวณชายโครงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเปิดเครื่องด้านบน จะขึ้นคำว่า WITHINGS นะครับ ตอนนี้ขึ้นคำว่า Start กดปุ่ม Start เพื่อเริ่มวัดความดันโลหิตนะครับ เครื่องจะปั๊มลมเข้าไปในปลอกแขนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปวัด อี ซี จี เอามือมาแตะบริเวณที่เป็นส่วนโลหะตรงนี้นะครับ เริ่มวัด อี ซี จี แล้ว เรียบร้อยนะครับ ความดัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แปดสิบสาม นะครับ Heart Rate หกสิบสอง อี ซี จี normal นะครับ ปกติ ต่อไปเลือกโปรไฟล์ที่เราต้องการลงข้อมูลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ใน A จะเห็นแถบเส้นๆตรงนี้นะครับ ให้ลากจากนอกเข้ามาในนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ผมจะเลือกลูคัสนะครับ พอได้ชื่อลูคัสแล้วกดปุ่ม ขึ้นเครื่องหมายถูก ข้อมูล uplink ขึ้นไปยังโปรไฟล์ลูคัสเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากสำหรับการใช้ WITHINGS Core นะครับ เพื่อวัดข้อมูลสุขภาพแล้วเลือกบุคคลที่เราต้องการจะลงข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเลือกลูคัสนะครับ พอวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi จะเห็นขึ้นโชว์เลยนะครับว่า blood pressure หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แปดสิบสาม normal นะครับ อี ซี จี ที่อัตราการเต้นของหัวใจที่ หกสิบหก ครั้งต่อนาทีนะครับ normal แล้วก็เสียงการเต้นของหัวใจนะครับกำลังประมวลผลอยู่นะครับ ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลให้ตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ